ง้างสับศอกเข้าไปเต็มๆถึงกับตาปิดลูกนี้ดูอีกมุมหนึ่งเข้าเป้าตาหลังพิงฝา
สนับสนุนโดย รักน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้ไปดูมวยปูนเสือตัวที่ 18 ครับรอบ 8 คนสุดท้ายสาย A นัดที่ 2 ใครชนะนี่ไปต่อใครแพ้ตกรอบทันทีเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2561 ครับแม่จับพลิกทุ่มเลยกางเกงสีแดงนี่ประดู่เงินศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ครับตอนนั้นอายุ 20 ปีจากบุรีรัมย์เนี่ยกางเกงสีแดงหันหน้าครับส่วนขวามือหันหน้าอีกแล้วฟ้าประทานดาบรันสารคามครับแม่มัจจุราชไร้เสียงแก ฟังได้พูดได้เล็กน้อยครับจากขอนแก่นอายุ 18 อายุน้อยกว่า 2 ปีดูการขวางเข้าในสายอันตรายครับฟ้าประทานไม่ว่าจะเป็นศอกซ้ายแข้งซ้ายแล้วก็ ซ้ายนี่จัดจ้านจริงๆครับขณะที่ประดู่เงินนี่เป็นจอมดีเดือดครับมัดหนักๆเดินเข้าไปหาใครจะหนักกว่ากันจับตาดูให้ดีครับมวยขวากับมวยซ้ายไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่ว่าครั้งนี้นะครับเป็นโอกาสนะครับใครแพ้ตกรอบขยับขยับ ฟ้าประทานเตะซ้ายขึ้นล่างโอ้โหโดนสวนแม่โดนสวนด้วยหมัดขวาโอ้แล้วก็ลูกนี้ครับจะเถนกวาดลานครับเสียหลักไปเล็กน้อยหมัดแรกหมัดจับแล้วก็ง่ายฟ้าประทานโอ้โหโหนไปดูเงินไปได้ห้อยหัวโดนเตะหมดยกครับแม่อาจารย์ยอดยิ่งเกษรมาลานี่พุ่งตัวเข้าไปกันเลยมาดูชาเดไม่ไม้มวยไทย7สีครับ นี่แหละครับแข้งซ้ายหน้าโดนเกี่ยวหน้าแข้งแล้วก็หมัดซ้ายฮุกซ้ายกลับมาชมกันต่อครับยกแรกผ่านนี่ยกที่2ครับไม่มียก3ยก4ยก5ใครชนะนี่ได้ไปต่ออีกหนึ่งนัดครับส่วนคนแพ้ตกรอบมวยปุ้นเสือครับรอบ8คนสุดท้ายตัวที่18ขยับขึ้นมามวยขวากับมวยซ้ายประดูเงินโอ้ยต่อยขวา ใส่หัวครับโอ้ฟ้าประทานนี่ได้ฉายามัจจุราชไร้เสียงไม่สนใจครับบนเวทีเนี่ยไม่ได้ยินแล้วครับไม่ได้ยินพี่เลี้ยงเพราะฉะนั้นว้าวใช้ความสามารถตัวเองพี่เลี้ยงเราต้องใช้ภาษามือให้กับทางด้านของฟ้าประทานแหละครับแต่ว่าไหวพริบตัวเองเอามาถึงขนาดนี้แล้วเป็นอย่างไรใครจะได้เข้ารอบหรือว่าใครจะได้ไปต่อนะครับ ขยับเตะซ้ายมวยซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายฟ้าประทานครับขณะที่ประดูเงินนี่แม่เก่งหมัดขวาเลยครับเก่งหมัดขวากะเอาให้ล่วงใครจะล่วงใครจะหล่นจับตาดูให้ดีในยกนี้ครับยกที่2จบยกนี้หมัดซ้ายขวาไปแล้วแข้งซ้ายเติมด้วยแข้งซ้ายครับฟ้าประทานอุ้ยหมัดกับหมัดฟ้าประทานโอ้โหอัปคัดลูกนี้แม่โดนด้วยกันทั้งคู่นะครับใครจะหนักกว่ากันหมัดซ้ายไปแล้วฟ้าประทานประดูเงินประดูเงินสวนแลกอันแล้วครับสับศอกซ้ายอุ้ยเรียบร้อยลงเลยครับแม่กำลังจะแลกหมัดโดนสับศอกใส่เข้าไปครับอาจารย์ยอดยิ่งเกษรมรานับครับ6 7ลุกขึ้นไม้8ไม่ได้แล้วครับ นับถึง8ครับให้โอกาส8เท่านั้นเองครับนี่ โอ้โหเจ้ามัจจุราชไร้เสียงมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับเนี่ยจังหวะนี้แหละครับปักเข้าไปหมัดกำลังสวนกันอยู่พอดีโอ้โหโดนเต็มๆครับ เบ้าตาเลยครับเรียบร้อยสุดๆจริงๆครับเนี่ยแหละครับมัจจุราชไร้เสียงฟ้าประทานดาบรันสารคามได้ไปต่อดูอีกทีหนึ่งลูกนี้ปากเข้าไปครับเต็มเบ้าตาวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ